สวัสดีค่ะพี่น้อง กะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา โคกหนองนาสวนพี่น้องค่ะ แล้วก็ป่าไม้เนาะค่ะ พอดีฤกษ์งามยามดีช่วงบ่ายๆ ลมเย็นๆ ค่ะ บ่ฮ้อนแล้วล่ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นขึ้นแล้วล่ะค่ะ ฟ้ากะแหล่ทั้งพุ้นพุ้น ฝนกำลังสิตั้งเข้ามาอยู่ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ เมื่อวานก็เป็นแบบนี้ละค่ะ แต่บ่ตก ฟังเบิ่งมื้อนี้สิตกให้บ่ สาวหม่องก็อยากให้ตกอยู่ค่ะ เพราะว่าฝนก็ทิ้งช่วงไปหลายมื้อเติบ เป็นอาทิตย์กว่าๆ พุ้นละค่ะ แล้วก็แห้งค่ะ ไถไฮ่ไถนากะไถบ่พอสิเข้าดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ยังแห้งหลาย เพิ่นบ่ได้ซุ่มคักเนาะค่ะ สาวหม่องก็เลยได้มานาเก็บพริก ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ต้นไอ้บักแซวเด้อค่ะ หรือว่ามะกอกน้ำเนาะค่ะ ต้นบักแซวก็เอามาปลูก หลังจากเฮ็ดสวนได้ประมาณ 2-3 เดือน ก็เลยสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่เก็บพริกเด้อค่ะ นี่เก็บพริกไปแล้ว สาวหม่องก็สิแล่นระบบน้ำก็แล่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สาวหม่องเอาท่อ PE สาย PE นะพี่น้อง ไอ้ท่อ PE นี่ดำๆ นี่ค่ะ ราคาบ่แพงเนาะค่ะ แล้วก็ติดหัวสปริงเกอร์น้อย ติดหัวสปริงเกอร์น้อย ให้เพิ่นหด หดไปเวลาผลไม้เฮาเป็นหน่วยเป็นหมากเป็นผล หรือว่าฝนบ่ตกเฮาก็หดได้ค่ะ ช่วงฤดูแล้ง พาย่างเบิ่งค่ะ บ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างดอกพี่น้อง ก็สิประมาณส่ำนี้ล่ะ กล้วยก็บ่ได้เอามาปลูกดอกค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็สิเป็นปลูกพริก แต่ฝั่งของฝั่งพุ้นสาวหม่องเอากล้วยมาปลูกอยู่ค่ะ แต่บ่ทันได้ใหญ่ หดน้ำไปอยู่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่ปลูกได้ 2 ปีกว่าแล้วค่ะ กำลังสิใหญ่ ลองดอกแล้วตัวค่ะ ลิ้นจี่อันนี้ ลิ้นจี่เป็นลิ้นจี่นครพนมนะคะ นี่ สี่ห้าต้นไปนี่แล้วค่ะ 2 ปีกว่าๆ ค่ะนี่ นั่น ก็ไปหั่นค่ะ แต่ว่าอันนี้มันมีอันต้นเดิมอยู่แล้วพี่น้อง ต้นเดิม แค่สาวหม่องมาขุดคลองหม่องนี้ใหม่ค่ะ ขุดคลองใหม่ แล้วก็ให้เพิ่นเอาดินมาโปะข้างๆ อันโพนลิ้นจี่ แล้วก็ให้เอารถไถนาดันเกตฝั่งพุ้นให้มาแปะฝั่งนี้ให้เป็นฝั่งปลูกของปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ละค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งน้ำก็เป็นลิ้นจี่คือกันค่ะ เป็นลิ้นจี่นครพนมหรือว่าลิ้นจี่ นพ.1 ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน นี่หมู่นี้ก็ 2 ปีกว่าแล้วค่ะ นี่ ฟังเบิ่งปีหน้าก็สิเป็นหน่วยบ่ ปีนี้สาวหม่องบ่ได้มาเฮ็ดเอาค่ะ ก็เลยบ่ได้เป็นหน่วย เพราะว่าเพิ่นป่งยอด ก็เลยบ่ได้เป็นดอก พุ้นนะ ก็ต้นเริ่มใหญ่เติบแล้วค่ะ สาวหม่องก็แต่งกิ่งไว้ค่ะ แต่งกิ่งทรงพุ่มข้างในให้เพิ่น ข้างในเพิ่นโป่งๆ อีกจักหน่อยก็สิได้แต่งกิ่งอีกอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นหนาโพด แต่งกิ่งให้ดอกเพิ่นออกปีหน้าให้ได้สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าง่าเพิ่นหนา แดดส่องบ่ฮอดกายใจกลางต้น บัดนี้เพิ่นก็สิบ่เป็นดอกค่ะ เห็นอยู่ในยูทูบเพิ่นว่าเนาะ สาวหม่องศึกษามาจากในยูทูบนี่ละค่ะ นี่กำลังงาม ป่งใบอ่อนสวยหยัวเลย อ่อนดีดีค่ะ ใบเหลี่ยมหยาบๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็ได้ผลผลิตไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ถ้าเผื่อปีหน้าลิ้นจี่เป็นก็สิลองเบิ่ง สิใส่ไอ้นั่นพี่น้อง ใส่ขี้ไก่ เพิ่นบอกว่าถ้าลิ้นจี่เป็นหน่วยใส่ขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่แกบนะพี่น้อง ก็ลองเอามาใส่เบิ่งเผื่อไอ้ลูกเพิ่นก็สิติดดี แล้วก็หน่วยใหญ่ รสชาติหวาน แต่ว่าลิ้นจี่เพิ่นก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วค่ะ นี่ปลูกได้หลายต้นอยู่ ฟังเบิ่ง เพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ละ พอเข้าฤดูฝนหน้าฝนเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้ค่ะ นี่สาวหม่องไอ้วางท่อ PE ค่ะ แล้วก็ติดหัวสปริงเกอร์น้อย หัวสปริงเกอร์น้อยสิเป็นไอ้แบบปักเอาเลยค่ะนี่ ยามนั้นเพิ่นเปิดน้ำก็ฟุ้งฟีดอย่างแฮงเลยค่ะ นี่อย่างดีเลยค่ะ เป็นหัวฝอยดี เปียกซุ่มปานนี้หยังพุ้นนะคะ มือเปิดใหม่ๆ นะ เปิดไว้เคิ่งมือพุ้นนะพี่น้อง หลุมมันลิ้นจี่สาวหม่องยุบเบิดเลยค่ะ เพราะว่าดินบ่ทันได้อยู่โตนะคะ ขุดฝนบ่ทันได้ตกแฮง พอดินสิได้ยุบปานนั้นจักเทื่อ บัดนี้พอจะเปิดสปริงเกอร์แล้วดินยุบเลยค่ะ เพราะว่าดินละลายใส่กัน เพิ่นก็แน่นลงไปนะคะ ยุบใส่กัน อันที่สาวหม่องย่างอยู่นี่ยังเป็นดินผุๆ อยู่เด้อค่ะ เพราะว่าฝนบ่ทันได้กระตกใส่แฮง น้ำบ่ทันได้ซึม บ่ทันได้แน่นเข้าหากัน ก็ยังมีความร่วนซุยอยู่ค่ะ สาวหม่องก็เลยฟ้าวต้นไม้มาปลูก เพราะว่าให้เพิ่นได้ใหญ่ ช่วงจะเข้าฤดูฝนก็ให้ฮากเพิ่นได้ซอนไซไปหาอาหารกินได้ง่ายดายจังซี้นะ อันนี้ค่ะลิ้นจี่เนาะ พอหนึ่งคือกันค่ะ กำลังแต่งกิ่ง อันนั้นใบหล่นแล้วก็แต่งกิ่งให้เพิ่นได้ต้นใหญ่ต้นอ้วน ให้เพิ่นสะสมอาหารไว้หลายๆ ปีหน้าเพิ่นก็สิได้เป็นดอกดกๆ แล้วก็เป็นหน่วยค่ะพุ้นน่ะ ฟังทั้งพุ้นกันนั่นคือกันค่ะ เป็นหน่วยหลาย มังคุดสาวหม่องเพิ่งเอามาปลูกใหม่ นี่ค่ะ มังคุด มังคุดใต้เด้อค่ะ มังคุดอีหยังล่ะ ฮู้แต่ว่าเป็นมังคุดภาคใต้นะพี่น้อง ลองปลูกเบิ่งซะละค่ะ เป็นเสียบยอดเด้อค่ะ บ่แม่นปลูกแบบเมล็ดเด้อค่ะ เป็นมังคุดแบบเสียบยอด เขาว่าเป็นไวว่าซั่น ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง นี่ละค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้วล่ะค่ะ ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ อยู่ดอก ฟังเบิ่งมันสิตกบ่ค่ะ มื้อนี้มีงานบุญ มีหมอลำค่ะ ถ้าฝนตกก็คือ <laughs> เวทีจืนค่ะ หมอลำเล่นจืน คนเบิ่งก็จืน นี่ค่ะ นี่ค่ะ สาวหม่องก็เฮ็ดโคกหนองนาแบบผสมผสานค่ะ แบบปลูกไว้แบบผสมผสานกันเบิดเลย แบบแบ่งสัดส่วนนิดๆน้อยๆเด้อค่ะ นี่ แบ่งสัดส่วนนิดๆน้อยๆ ฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนลิ้นจี่ แล้วก็มังคุดสองต้นค่ะ ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินสละฝั่งน้ำ สาวหม่องก็อยากแบบปลูกฝั่งน้ำ ถ้าเผื่อเพิ่นฮากเพิ่นจะฮอดน้ำจั่งซี้นะ ถ้าสมมุติเด้อค่ะ สมมุติถ้าเพิ่นใหญ่ให้ แต่ว่าปลูกแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นใหญ่ให้ได้ค่ะ ลองผิดลองถูกไปสละ นี่ สาวหม่องก็ต่อท่อ PE ค่ะ ต่อท่อ PE ต่อจากหั้น อันนั้นเป็นเปิดใส่อ่างค่ะ เปิดใส่อ่างนี้แล้วก็อ่างพู้นพู้นนะคะ ทางพู้นนะคะ อ่างยาวค่ะ เป็นคลองยาวไปทางพู้นเลย อ้อมนาเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นเงาะเด้อค่ะ เป็นเงาะ เงาะตันหยงว่าซั่นพี่น้อง เงาะตันหยง โอ้ แม่นเงาะนาสาร เว้าผิด เงาะตันหยงว่าซั่น บ่แม่นอันลองกองเนาะค่ะ ลองกองคือเป็นลองกองตันหยง แต่สาวหม่องบ่ได้เอามาปลูก ปลูกแต่เงาะค่ะ นี่กำลังแตกยอดอ่อน สวนหลัวดีดีค่ะ นี่ ใหม่ๆ เฮาก็ต้องฉีดยาแน่เด้อค่ะ ฉีดยาปน ใส่ฉีดยาสารพิษแน่จักหน่อย ช่วงใหม่ๆแรกๆ เพราะว่ามันอยู่ไกลป่าค่ะ เพราะว่าสาวหม่องจ่งป่าไว้ มีแต่ศัตรูพืช มีแต่แมลงเลยพี่น้อง บ่ใส่ก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ ต้องใส่แน่จักหน่อยเด้อค่ะ เฮาก็บ่ได้ใส่หลาย เฮาก็ใส่ควบคู่กันกับชีวภาพเด้อพี่น้อง ใส่ควบคู่กันกับชีวภาพ ถ้าบ่ใส่เลยมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง สาวหม่องก็เว้าตรงๆนี้ละค่ะ ก็ใส่เคมีปนอินทรีย์ไปจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็ต้นเงาะ ปลูกอย่างละนิดละน้อย ปลูกสามต้นค่ะ เงาะนาสาร เงาะนาสาร อำเภอนาสาร ภาคใต้เนาะค่ะ นี่ ฝั่งทางด้านหน้าก็เป็นเงาะคือกันค่ะ อันนี้เป็นอะโวคาโด นี่ฝั่งนั้นก็เป็นอะโวคาโดค่ะ แซมด้วยกล้วยหอมทอง นี่ค่ะ เป็นอะโวคาโดพันธุ์บัคคาเนียเด้อค่ะ ลองปลูกเบิ่งไปสละ แซมด้วยแตงโมพี่น้อง จักงามบ่งาม ปลูกแบบ คิดอยากปลูกก็ปลูกไปแบบธรรมชาติค่ะ แตงโมกำลังแตกพุ่ม อันนี้ก็เงาะคือกันค่ะ ฝั่งนี้พอดีเพิ่นฮ่ม ช่วงบ่ายเพิ่นมีป่าไม้บังฮ่ม สาวหม่องก็เลยบ่ได้กางผ้าสแลมค่ะ ไอ้ตัวใดอยู่แดดหั่น สาวหม่องก็กาง ฝั่งนี้ฮ่มค่ะ นี่ หมู่เนี่ยเพิ่นฮ่ม เป็นฮ่มต้นจิกค่ะ ฮ่มต้นจิก นี่ค่ะ ฮ่มต้นจิก หรือว่าต้นเต็งเนาะค่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นต้นจิกเด้อค่ะ ภาษากลางเอิ้นต้นเต็งเด้อค่ะ นี่เพิ่นก็ฮ่มให้ ทางพี้ก็เป็นป่าไม้ฮ่ม สาวหม่องก็จ่งป่าไว้ แล้วก็ปลูกเสริมค่ะ เพราะว่าสาวหม่องเป็นคนที่ว่ามักธรรมชาติหลายพี่น้อง อยากมีป่าไม้ไว้ สาวหม่องก็แบ่งสัดส่วนเด้อค่ะ แบ่งเป็นพื้นที่โตบ้าน เฮ็ดบ้านสวนอยู่ แล้วก็เป็นป่าไม้ไว้ถ้าเก็บเห็ดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็มีต้นจิกต้นหังที่เฮ็ดให้เห็ดเกิดได้ สาวหม่องก็เลยซื้อต้นยาง ต้นแดง ต้นหยังมาปลูกเนาะค่ะ เพื่อสลับกันไปให้เป็นป่าไม้ให้เห็ดเกิดหลายๆ ชนิดเนาะค่ะ เดิมทีเพิ่นก็เป็นป่าไม้ เพิ่นก็มีเห็ดอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ปลูกป่าเสริมให้เพิ่นอีก เพราะว่านาของเฮา สาวหม่องก็แบ่งเป็นโคก หนอง นา แล้วก็ป่าไม้ค่ะ นี่ล่ะ ป่าไม้ ฝั่งที่อันกั้งอยู่นั่นก็เป็นทุเรียนเด้อค่ะ ลองปลูกทุเรียนอยู่นาเบิ่งค่ะ ต้นคู่ น้ำก็เป็นน้ำใส เป็นน้ำจืดค่ะ อย่างดีเลย เป็นน้ำแร่เลยพี่น้อง นี่ค่ะ ถูสบู่เป็นฟอง น้ำจืดกินได้แบบ อุ้ย แซ่บค่ะ ออกหวานๆ นี่ค่ะ ลมมาแล้ว ปลูกทุเรียนต้นคู่ ฟังเบิ่งสิเป็นบ่ค่ะ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆ นี่ค่ะ ทุเรียนต้นคู่กะโอเคอยู่เด้อค่ะ นี่ ปลูกแตงโมหลุมไกลๆ กำลังงามค่ะ นี่ แตงโมกำลังสะพรั่งเลย หน่อไม้ฝรั่งก็งามเด้อค่ะ แต่สาวหม่องบ่ค่อยได้เก็บไปกิน ออกหน่อออกแสวก็ออกเรื่อยอยู่ค่ะนี่ นี่ หน่อเพิ่นก็ออก ลางอันออกจนแก่จนเป็นดอกแล้วค่ะนี่ ปลูกไว้ถ้าแนวค่ะ ยามนั้นเฮาก็ก้นไปปลูกทางอื่น ให้เพิ่นได้เป็นพันธุ์ต่อไปค่ะนี่ มื้อนี้ขึ้นมาสูงแล้วเพิ่นก็เป็นต้นนะพี่น้อง เป็นต้นแข็ง ถ้าเฮากินเฮาต้องกินอันอ่อนๆ ต้นแข็งแล้วเฮาก็กินบ่ได้ หยาบค่ะ หยาบคือลำไม้ไผ่แก่นละพี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งทุเรียน สาวหม่องซื้อทุเรียนมาจากร้านต้นไม้เด้อค่ะ ร้านขายต้นไม้ ต้นละ 120 เด้อค่ะ หรือว่า 120 บาท ซื้อมาต้นละ 120 บาท ก็ถือว่าต้นใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เป็นกิ่งข้างเด้อค่ะ บ่แม่นกิ่งกระโดง พอดีสาวหม่องไปถามหากิ่งกระโดง บัดนี้อยู่ร้านเพิ่น เพิ่นบอกว่ามีแต่กิ่งข้างว่าซั่น ก็เลยได้กิ่งข้างมา แต่ว่าถ้าเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเป็นกระโดงเองพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นอ้อมต้นเองว่าซั่น ร้านต้นไม้เพิ่นอธิบายให้สาวหม่องฟังเนาะค่ะ ก็เลยซื้อมา เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ขายแพงค่ะ ต้นละ 120 บาท เบี้ยพันธุ์ต้นไม้ก็เอามาจากจันทบุรีเด้อค่ะ เอามาจากจังหวัดจันทบุรี ประเทศไทยเฮานี่ล่ะ ก็เลยเอามาปลูกเบิ่ง อยากปลูกเป็นต้นคู่ ระยะห่างกันคือเมตรหนึ่งเด้อค่ะ ระยะห่างกันคือเมตรหนึ่ง กะบ่ใกล้ แล้วกะบ่ไกลค่ะ ต้นงามอยู่ค่ะ ต้นละ 120 บาท ไปเบิ่งอีกทางพุ้นค่ะ นี่ อันนี้เป็นลำไยคริสตัลที่กำลังดังๆ ที่กิโลแพงๆนะพี่น้อง ลำไยคริสตัล สาวหม่องว่าเป็นใบบักคอพุ้นแล้วไปใหม่ๆ เอ้า ว่าแม่นต้นบักคอติซั้นดอก บัดเบิ่งไปเบิ่งไปมันก็มีข้อแตกต่างกันอยู่ค่ะ ข้อแตกต่างคล้ายๆใบบักคอ แต่ก็บ่คล้ายซะทีเดียว เพิ่นก็สิเป็นแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก เป็นแบบบักคอ เป็นแบบใบบักสีหวดไปจั่งซี้นะคะ ปนกันไป แต่ว่าสาวหม่องเบิ่งในรูปภาพหน่วยเพิ่นก็คล้ายๆบักคอนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิหน่วยใหญ่กว่าบักคอ เวลาแกะออกมาก็แตกเปาะ แกะง่ายคือบักคอนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียน นี่สายยางสาวหม่องค่ะ เอาใส่ไว้ ยามนั้นเพิ่น สาวหม่องก็แล่นสายมาค่ะ แล่นสายมาเอาเปิดน้ำใส่ ฮอยปลูกแล้วก็ดินมันยุบค่ะ ฮอยดินยุบ ต้องขวดดินใส่อีกค่ะ ตุ่มไว้ค่ะ ตุ่มไว้จักหน่อย อันนี้ฮอยไอ้หมาย่างเหยียบค่ะ เลี้ยงไว้ บัดนี้หมาเพิ่นย่างเหยียบ นี่ค่ะ ปลูกทั้งเบิดหกต้นเด้อค่ะ เป็นสามที่ สามหม่องค่ะ สามบ่อน บ่อนนั้นทุเรียน ตอนนี้ทุเรียนก็เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ แล้วก็ปลูกบักอึบักหยังก็ว่ากันไป ปลูกฟักทอง ปลูกสับปางกันไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกไปพอได้อยู่ได้กิน นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ฟ้าฮ้องหึมๆแล้ว ก็บ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างดอกพี่น้องคะ สาวหม่องมาไฮ่มานาก็อยากอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ อยากให้เบิ่งนำกัน เห็นการเปลี่ยนแปลงไปนำกันเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบการเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ ก็คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแหน่เด้อค่ะ เฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดไปพร้อมๆกัน พี่น้องท่านใดมีแรงบันดาลใจอิหยังก็อย่าลืมส่งต่อ หรือว่าคอมเมนต์มาบอกสาวหม่องให้ได้รับรู้นำแหน่เด้อค่ะ อันใดผิดพลาดประการใด หรือว่าสาวหม่องเว้าบ่ถูกบ่ควร พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องแหน่เด้อค่ะ ติติงได้เด้อพี่น้อง กะช่องบ้านๆนี่ล่ะค่ะ สาวหม่องก็ถ่ายแบบบ้านๆนี่ล่ะพี่น้อง สาวหม่องก็อยากให้ พี่น้องได้เห็นนำเนาะค่ะ ที่สาวหม่องเฮ็ดเสนอแล้วก็ภูมิใจที่อยากนำเสนอพี่น้องเนาะค่ะ ก็อยากให้เห็นนำเนาะค่ะ นี่ละการหัวใจเกษตร มันก็บ่แม่นว่ามีแค่เกษตรเนาะค่ะ ถ้าไผมีที่มีทางก็ ถ้าเฮ็ดการเกษตร เฮาก็แบ่งปลูกป่าไว้จักหน่อยแหน่เด้อพี่น้อง เฮ็ดการเกษตร แต่เพื่อปีใดฮ้อนๆ มีแดดจั่งซี้เนาะ เฮาก็สามารถผูกอู่เปนอน เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฮาก็ได้เนาะค่ะ ทำแบบนั้นเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดกระท่อมอยู่ในป่าในหยัง ป่าก็เฮาก็บ่ได้ว่าเฮ็ดสกปรกดอกพี่น้อง ป่าไม้สาวหม่องก็เฮ็ดสะอาดอยู่ค่ะ ก็ปลูกเรียงแถวกันดีๆ นี่ล่ะค่ะ ปลูกป่าปนกับต้นไม้เก่าเนาะค่ะ ต้นไม้เก่าก็คือในที่นี้เป็นต้นจิกเก่าเนาะค่ะ ที่เกิดเองตามธรรมชาติ สาวหม่องก็มาปลูกเสริมเติมแต่งให้เพิ่นได้ดูดีขึ้นเนาะค่ะ คือเฮาบำบัดธรรมชาติให้กลับคืนสู่โลกของเฮาให้น่าอยู่เนาะค่ะ เฮาก็ซอยกันอนุรักษ์โลก หรือว่าปลูกต้นไม้ นาหนึ่งท่งหนึ่งนี่ เฮาก็ต้องปลูกไว้เนี่ยค่ะพี่น้อง ต้นไม้ไว้ถ้าเซาเนาะค่ะ เวลาเฮาหว่านปุ๋ย หว่านข้าว หว่านน้ำจั่งซี้ เฮาก็ได้นั่งเซาฮ่มก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แก้ฮ้อนได้อยู่ใต้ฮ่มไม้ เย็นอีหลีเด้อค่ะ เย็น เย็นอีหลีใต้ฮ่มไม้นี่ เพราะว่าต้นไม้ผลิตบรรยากาศให้เฮาก็หลายเนาะค่ะ นี่ล่ะ ถ้าบ่มีต้นไม้แล้วก็บ่มีโตผลิตแอร์ธรรมชาติให้เฮาเนาะค่ะ ฟ้าก็ครึ้มมาเรื่อยๆ แล้วค่ะนี่ ขี้ฟ้าก็แหล่สูงขึ้นมา แหล่สูงขึ้นมา ทั้งมวลก็แหล่มาแล้วค่ะ สาวหม่องก็สิเมือบ้านแล้วล่ะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ